ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ประมาณนั้นครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ทุกคนครับผม ผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานอยู่ก็สู้ๆครับ ผู้ใดเฮ็ดเกษตรอยู่ก็สู้ๆครับผม ทุกสาขาอาชีพนะครับ อยู่ต่างประเทศ ต่อสู้นะครับ คนอยู่ต่างประเทศก็บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง คนอยู่ต่างประเทศเขาก็ต้องเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงานเฮ็ดคือกันกับเฮานี่แหละครับ อยู่ต่างประเทศก็ได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็มากับบรรยากาศ ฝนก็จะตกนะครับพี่น้อง ครึมๆ พายุน่าจะเข้านะครับ ขี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ คือตอนนี้เขาบ่มีกลิ่นแล้วนะครับ อันนี้ครับบ่มีกลิ่นเลยครับ ก็คือใช้เวลาหลายเดือนแล้วนะครับ ในการเฮ็ดก็ประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับ ก็จะย่อยสลายเบิดแล้วครับ แต่ว่าตอนเอามาใหม่ๆนี่อย่าว่าบาปพี่น้อง กลิ่นนี่คัก กลิ่นแฮงครับ ถ้าเข้ามาแบบนี้ต้องใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ แต่ตอนนี้คือนี่ครับ เป็นแค่คือดินธรรมดาแล้วนะครับ ครับ มีประโยชน์หลายครับสำหรับดินตัวนี้ ดินตัวนี้ก็มีข้อดีที่ว่าตัวนี้จะบ่มีหญ้านะครับนี่ เพราะว่าเพิ่นจะอบนะครับ วิธีเฮ็ดเห็ดก็จะอบความร้อนนะครับ พวกที่เป็นเมล็ดหญ้าเมล็ดต่างๆนะครับ มันจะตายครับพี่น้อง เวลาเขาเอาไปปลูก ถ้าผสมด้วยขี้มันแบบนี้นะครับ หญ้าจะบ่มีครับ หญ้าจะบ่เกิดเลย ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับ ครับ ครับ เอาพอยกได้ครับ ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ดินนะครับ ก็ดีอยู่ครับพี่น้อง เวลาเราเอาไปเฮ็ดแปลงผัก เอาไปปลูกอะ จะดีนะครับ จะงาม แล้วก็บ่มีหญ้านะครับ ประมาณนั้นครับ ดีอยู่ครับ ถ้าเอาไปเบิดนี่ ผมว่านี่คักอยู่ดอกนี่ มีดินใส่ตลอดนะครับ นี่ครับ ใส่ในการเพาะปลูกเพาะชำ ก็ถือว่าหนูเล็กก็ใจดีนะครับ ที่เอาให้นะครับ ครับ เช้านี้ก็มาทักทายกันพี่น้อง บ่าวโชคก็มาทักทายนะครับ มื้อนี้ก็ถึงฝนจะตกนะครับ แต่ว่าก็บ่าวโชคก็มีงานนะครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดงานคือเก่าแล้วครับ การเพาะเห็ดฟางนะครับ เห็ดเฟืองบ้านเฮาเนี่ยก็มันมีความลำบากตรงนี้แหละครับ ตอนขนขึ้นขนลงนะครับ ขนลงนี่ว่ายากแล้วนะครับ ตอนเอาขึ้นนี่แฮงยากครับ ทั้งเหม็นครับ แล้วก็ทั้งหนักพร้อมนะครับ น้ำหนักก็จะหลายกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขามีน้ำนะครับ แต่ว่าตอนเอาลงนี่คือทุกอย่างมันแห้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเบาแน่นะครับ ผู้ใดที่จะเฮ็ดเห็ดนะครับ เห็ดฟางนะครับ แบบโรงเรือนแบบนี้นะครับ ก็ต้องเบิ่งดีๆครับผมว่าเฮาจะเฮ็ดได้บ่นะครับ ประมาณนั้นล่ะ นี่ครับ เฮามาตักลงแบบนี้นะครับ เฮ็ดเห็ดในโรงเรือน ตักลงแล้วก็พักโรงเรือนไว้จักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาขี้มันชุดใหม่มาอีกนะครับ เอาขึ้นเอาลงจังซี่แหละครับ มันจะมีความลำบากครับ มีความยากง่ายแตกต่างกันครับ ทุกอาชีพครับผม ทุกงานพร้อมนะครับ ถ้าเหงื่อบ่ออกก็บ่ได้เงินหรอกครับพี่น้อง ประมาณนั้น ยากเบิดซุอย่างครับ พอแล้วครับพี่น้อง พอยกได้ครับ ทุกอาชีพแหละครับพี่น้อง ยากง่ายคือกันเบิดแหละครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ประมาณนั้นครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ทุกคนครับผม ผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานอยู่ก็สู้ๆ ครับ ผู้ใดเฮ็ดเกษตรอยู่ก็สู้ๆ ครับผม ทุกสาขาอาชีพนะครับ อยู่ต่างประเทศ ต่อสู้นะครับ คนอยู่ต่างประเทศก็บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง คนอยู่ต่างประเทศเขาก็ต้องเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงานเฮ็ดคือกันกับเฮานี่ล่ะครับ อยู่ต่างประเทศก็ได้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ทางไทยก็สู้ ทางต่างประเทศก็สู้ๆ ครับผม ไม่มีอะไรได้มาอย่างง่ายดายนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทักทายกันครับ ช่วงเช้าๆ ครับ ของมื้อนี้ก็อากาศคือฝนสิตกนี่ครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอาจอบมาติ
เอามาแล้ว
มีบ่ จะไปเอาหยังมา
ถุงมือ
เดี๋ยว นี่ครับ ซอยกันพี่น้อง
โอ้ย ผู้รับงานคือบ่ทันมาเนาะ